ถ้ามึงปล่อยให้มีรัฐบาลสีเทา รัฐบาลเฮงซวยเข้ามาทำงานอ่ะ ชีวิตมึงอ่ะ จบแน่ คือกูอะงงคนไทยมาก เอาจริงๆกลัวส้มจะมาบริหารประเทศ กลัวส้มจะมาอย่างนั้น กลัวส้มจะมาอย่างนี้ ทั้งๆที่เขาก็มีนโยบายให้มึงอ่านทุกวันว่าเขาจะทำอะไรเพื่อประเทศนี้บ้าง ประชุมสภามึงก็เข้าไปดูได้ ว่าเขาอภิปรายอะไรบ้าง แต่มึงไม่เสือกกลัวบ้างเหรอไอ้รัฐบาลที่มันเคยเป็นมาหมดแล้วเนี่ย มึงไม่กลัวเหรอว่ามึงจะมีนายกโง่ที่ไปถูก uncle หลอก หลอกว่า uncle อยากจะได้อะไรจะจัดหาให้หมด สถานการณ์ไทยกัมพูชาที่เดี๋ยวเปิดด่านเดี๋ยวปิดด่านเดี๋ยวเปิดด่านเดี๋ยวปิดด่าน ให้ทหารออกไปดาหน้ารบ ไม่มีใครช่วย ไม่มีแผนการรองรับ ไม่มีการรับมืออะไรที่จะเจรจา เพราะทุกสงครามระหว่างประเทศเนี่ย สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะอย่างไรมันก็ต้องจบที่โต๊ะเจรจา แต่ถามว่ารัฐบาลมีปัญญาเจรจาที่มีประสิทธิภาพไหม คนที่อยู่ชายแดนที่เขาต้องทำมาหากิน ที่เขาเปิดธุรกิจกิจการต่างๆ คนที่อยู่ชายแดนริมชายแดนที่มันเป็นคนไทยด้วยซ้ำอ่ะ เขาไม่กลัวจะอดตายเหรอว่าเขาจะทำมาหากินกันอย่างไรคือมึงไม่กลัวเหรอรัฐบาลที่เข้ามาแล้วก็บอกว่า เดี๋ยวเราจะลดค่าพลังงานทันที ปิดสวิตช์3ป4ป5ปส้นตีนอะไรนั่นแหละ แล้วสุดท้ายแล้วมันก็ไปรวมทุกสวิตช์แล้วก็ปิดสวิตช์ประชาชนอย่างเงี้ยมึงไม่กลัวเหรอ แล้วพอมันเข้าไปเป็นรัฐบาลปุ๊บ ค่าไฟอ่ะลดอ่ะถามจริงๆลดได้กี่สลึง อย่ามาพูดว่าโอ๊ยมันลดจริง มึงคนไทยอ่ะต้องอยู่กับวันต่อวันว่าค่าไฟจะขึ้นจะลงเท่าไหร่ มันไม่มีประสิทธิภาพเลย แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ซื้อไฟแพงมาให้ประชาชนใช้ มึงไม่กลัวแบบนั้นกันบ้างหรอ ไม่กลัวกับการแบบเติมน้ำมันเหรอ อย่างเติมน้ำมันลิตรลิตรนึงเนี่ย วันหนึ่งคนไทยต้องอกสั่นขวัญแขวนว่า เฮ้ยวันนี้น้ำมันเท่าไหร่ พรุ่งนี้น้ำมันเท่าไหร่ มะรืนนี้น้ำมันเท่าไหร่ ค่าน้ำมันจะแพงขึ้นขนาดไหน รัฐบาลบอกว่าเดี๋ยวจะลดค่าพลังงานให้ แต่พอถึงเวลาเดี๋ยวก็ขึ้น เดี๋ยวก็ขึ้น เติมทีทีนึงเนี่ย เวลาโลกขึ้น ไทยขึ้น แต่เวลาโลกน้ำมันลง อุ้ยไทยเงียบเงียบนิ่งๆเฉยๆ แล้วพอถึงเวลาปีใหม่สงกรานต์แอบขึ้นเนียนๆ พอถึงเวลา อุ้ยเดี๋ยวลดให้แป๊บหนึ่งสัก2-3 อาทิตย์ได้ป่ะมึงได้ใช้ถูกลงสักนิดนึง มึงบ้าหรือเปล่า คือมึงไม่กลัวเหรอว่าการที่มีรัฐบาลปาหี่ที่บอกว่าพยายามจะทำอะไรเพื่อประชาชน แต่ไม่เคยปรับโครงสร้างพลังงานที่แม่งกินภาษีประชาชนทุกอนูทุกหย่อมหญ้าในน้ำมัน1 ลิตรที่มึงเติมเข้าไปอ่ะ มึงต้องจ่ายอะไรบ้าง ไม่กลัวเหรอ คือคนไทยอ่ะ ไม่กลัวเหรอ มึงประสบการณ์ในการเป็นโควิด ต้องปิดทั้งเมือง เจ้าของกิจการทั้งหลายอ่ะถามว่าทุกวันนี้เนี่ยได้รับการเยียวยาครบทุกครัวเรือนครบทุกบ้านไหม เอาจริงๆ ตอนที่ต้องฉีดวัคซีนอ่ะ ก็คือทุกคนต้องทวินหาต้องพยายามจะโอ้โห ต้องฉีดไม่ฉีดไปทำงานไม่ได้ไม่ฉีดเขาไม่รับให้ทำงานไม่เข้าประเทศไม่ให้เดินทางคือมึงทำไม่ฉีดไม่ทำอะไรไม่ได้แต่รัฐบาลก็ไม่ทำอะไรให้มึงเช่นเดียวกันมึงต้องไปไขว่คว้าเอาเองมึงไม่กลัวการที่ว่าเวลาชีวิตเจออุปสรรคหรือโรคระบาดหรืออะไรที่รัฐบาลมันต้องบริหารน่ะแม้กล่องละเป็นพันอย่างเงี้ยคือใครจะมาบอกว่ามึงโง่ซื้อทำไมกูถามจริงๆเหอะในสถานการณ์ตอนนั้นน่ะคนไทยอ่ะมันมีใครมาควบคุมราคาไหมมีรัฐบาลหน้าไหนในตอนนั้นที่มันสลอนหน้าเป็นรัฐบาลเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขอ่ะที่มันบอกว่าโควิดกระจอกอ่ะมันได้ควบคุมราคาแมสไหมมันได้ทำการซื้อวัคซีนที่ดีมีคุณภาพให้ประชาชนฉีดไหมนึกออกไหมประชาชนพูดที่อะไรไม่ได้ถึงเวลาก็มาฟ้องไล่ปิดปากประชาชนอย่างเงี้ยคือมึงไม่กลัวหรอกับการที่มึงต้องถูกปิดทั้งเมืองอาชีพอะไรก็ทำไม่ได้งานก็ไม่มีเงินไม่มีอะไรต้องกักตัวอยู่แต่ในบ้านป่วยก็ไม่มีใครช่วยเหลือดูแลต้องมานั่งกินฟ้าทลายโจรกันอย่างเงี้ยคือแบบนี้มันเป็นงานของภาครัฐจริงๆคือจะมาบอกว่าให้คนไทยช่วยตัวเองให้คนไทยต้องช่วยตัวเองเราต้องไขว่คว้ามันไม่ได้มันจะไม่จะมีรัฐบาลไปทำส้นตีนอะไรคือมัวแต่มาบอกว่ากลัวพรรคส้มจะเป็นรัฐบาลนู่นนี่นั่นกลัวพรรคส้มจะอันนั้นอันนี้แต่ในชีวิตมึงอะสมมติน้ำท่วมเนี่ยอยู่ๆน้ำท่วมกรุงเทพก็มีทุกอย่างมันเป็นไปได้นึกออกไหมนี่มันปี 2026 โลกร้อน climate change นึกออกไหมมึงเป็นได้ทุกอย่างเลยตอนนี้โรคระบาดพายุหมุนเศรษฐกิจนู่นนี่นั่นคือถ้าเกิดว่าคุณไม่มีรัฐบาลที่มาเป็นเบาะรองรับสวัสดิการชีวิตของคุณเองอะมันน่ากลัวทุกอย่างคือถ้าวันหนึ่งคุณแก่ไปวันนี้คุณมีแรงทำงานหาเงินคุณแก่ไปเอาส่งเงินใส่ประกันสังคมใส่ประกันสังคมสุดท้ายแล้วบั้นปลายประกันสังคมล่มจมเพราะว่าบอร์ดประกันสังคมมันส้นตีนเอาไปแดกหมดอย่างเงี้ยไม่มีใครตรวจสอบไม่มีใครถ่วงดุลไม่มีใครเป็นปากเสียงไม่มีรัฐบาลที่มีคุณภาพมาคอยที่จะจัดการระบบประกันสังคมให้มันดีมีคุณภาพเงินไหลออกทิ้งไปไหนหมดไม่รู้ไปอยู่ในตึกนู่นนี่นั่นไปอยู่ในประกันปฏิทินอย่างเงี้ยนึกออกปะคือพอถึงเวลาคุณแก่ไป ไม่มีเบาะรองรับเงินเก็บมาทั้งชีวิตหายไปหมดไปกับปฏิทินประกันสังคมอย่างเงี้ยแล้วก็พอถึงเวลาไปรับเงินเบี้ยคนแก่600อุ๊ยรับไม่ได้แล้วรัฐบาลไม่ให้แล้วเพราะว่าเอาไปแจก 2,400 หมดอย่างเงี้ยคือคุณไม่กลัวรัฐบาลที่มีคุณภาพชีวิตแบบนี้บ้างหรอ เอาจริงๆพอถึงเวลาเนี่ยคือการเลือกตั้งอ่ะการที่ใครหลายคนอ่ะคือเข้าใจได้ว่าถ้าใครจะรู้สึกเบื่อเหนื่อยหรือว่ารำคาญนักการเมืองหรืออะไรทั้งหลายเพราะมันแน่นอนอยู่แล้วพวกมันตั้งใจที่จะทำให้ประชาชนแม่งเบื่อเหนื่อยแล้วก็รำคาญโดยการสาดเสียเทสีสาดสีใส่พรรคประชาชนว่าโอ๊ยพรรคประชาชนมันไม่เอาทหารมันเอาอย่างเงี้ยทั้งที่ คุณแค่เปิดดูประชุมสภา คุณแค่เปิดข่าวดู คุณก็รู้แล้วว่าข่าวสารข้อมูลข้อเท็จจริงอ่ะ มันมีอะไรบ้างบนโลกใบนี้พรรคประชาชนอ่ะทำนโยบายอะไรบ้าง คุณเข้าไปดูในนโยบายในไอ้นี่ก็ได้ ในเว็บไซต์เขาอ่ะ คือเว็บไซต์สภาก็ได้นึกออกปะคือคุณสามารถทำได้ทุกอย่างเลยเว้ยว่าคุณถ้าคุณจะตรวจสอบว่าพรรคการเมืองนี้เนี่ย มันทำงานไหมมันปาหี่หรือเปล่าอ่ะพอถึงเวลาที่คุณมีโอกาสจะไปเลือกตั้ง ไปเลือกที่ให้ประเทศคุณมันจะเดินหน้าไปจริง ๆ อ่ะ คุณก็ควรจะเลือกคนที่ควรจะเข้ามาทำงาน มีความสามารถที่จะบริหาร ไม่ใช่ว่าเลือกพรรคเดิมๆ เลือกอีพรรคเทาๆ ที่คุณเองจะว่าอุ้ยไม่เป็นไรหรอกเลือกไปเถอะ มึงบ้าหรือเปล่า มึงไม่ห่วงชีวิตมึงบ้างเหรอ คือมึงจะรับแค่เงินไม่กี่บาทไม่กี่สตางค์ที่เขาโยนเศษเงินให้มึงไป แล้วพอถึงเวลามึงก็เอาไปเลือกเขา เอามันเข้าไปนั่งในระบบส้นตีน เอามันไปแดกเงินภาษีที่มึงจ่ายไปจนจะเตียนจะตายถึงเวลา ชีวิตมึงไม่ได้อะไรเลย เวลาป่วยไข้ เวลาแก่ไป เวลาสิทธิสวัสดิการชีวิต แล้วก็มาเก็บขูดรีดภาษีจากมึง มึงไม่สามารถทำอะไรได้เลยพอถึงเวลามันมาเก็บภาษี มันมาบอกว่า ก็ช่วยไม่ได้ ก็ในเมื่อกูแจกเงินมึงไปหมดแล้ว กูไม่มีเงินแล้ว กูต้องมาเก็บภาษีจากมึง มึงก็ทำอะไรไม่ได้ รัฐบาลแบบนี้เหรอที่มึงไม่กลัว กูถามจริงๆเถอะ มันถึงเวลาแล้วจริง ๆ ที่คนไทยจะต้องตื่น แล้วก็ออกไปเลือกตั้ง แล้วก็เลือกพรรคที่ควรจะเข้ามาทำงานให้ได้มากที่สุดนะตอนนี้ คือคุณไม่ต้องมากลัวมันหรอกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อ่ะ คือมึงกลัวปากท้องแล้วก็ชีวิตมึงก่อน จบเห่เลย